อยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการทำงาน การทำงานเมื่อมันผิดพลาดมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องแก้ไข แล้วก็ต้องน้อมรับเพราะว่ามันมีกฎมีระเบียบบ้านเมืองอ่ะ
แปดสิบเลยเหรอ
ไม่มีกฎระเบียบมันจะปกครองกันอยู่ยังไง
เขาลงมาแปดเมตร
คุณแม่ก็เสียใจก็คือแบบทุกคนก็ร้องไห้อะนะแต่แม่ก็ก็รู้จะทำยังไงเนาะก็บอกว่าโอเคสู้ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้แม่บอกอย่างนี้ แล้วก็แม่ ลูกถ้าทานอะไรไม่ได้เราก็บอกลูกต้องทานนะเราก็มีชีวิตอยู่นะลูกเราต้องมีชีวิตอยู่ เพื่อ
ไว้ยังอยู่เจ๊ยังอยู่จ้ะฉันยังอยู่ ฉันยังไม่ตายไม่หายไม่ตายลาติน ผักเยอะมาก พี่เอกหวัดดีค่ะพี่เอกลิน พี่เอกลินหวัดดีค่ะ ผ้าสวยมากเลยอะ แล้วเป็นเอวสูงหมดเลยชอบฉันชอบเอวสูงฉันเป็นคนที่ชอบเอวสูงมาก ตัวเล็กอะ เอวสูงเยอะมาก อันนี้ เน็ตรอเลี้ยงเบียร์โอเคครับผมลูก ชีไม่ได้คน ประจวบเงียบไหมตอนนี้ สุด สุด ทักหาไม่ตอบเลยเบียร์ไม่ได้เข้าไปในข้อความจัดเก็บเลย
เบียร์เปิด อืม
ตัวนี้ตัวนี้สามสิบห้าบาท
เบียร์
ครับผม
เอาเสียบอันนี้ไหมลุงน้อยฟังข่าวไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ
ลุงน้อยก็จะฟังอุตุอุแตกก็อ้าว
อุตุอุแตก
อ้าว เอาเบียร์
แม่ก็ดูข่าวผัวของแม่ไปสิ
อืมเนี่ย
ข่าวผัวแม่คือลุงพลไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
ประกบไปไหนประกบอยู่บ้าน
เบียร์เบียร์
เสียบทำไมไม่ต้องเสียบ
ไม่เสียบได้ยังไงอะลุงน้อยก็ฟังเขาเนี่ย พอพอเสียบไฟนี่
เสียบไฟบ้าอะไรอ่ะ
ยังไง อ๋อถ้าเปิดไฟโอ้ตายอย่างนั้นน่ะ
ถ้าเปิดไฟแล้วทำไมนะ ไม่เข้าใจแม่
ถ้าเปิดไฟแล้ว วิทยุลุงน้อยไม่ติด
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เออไม่รู้
เกี่ยวกันเหรอวะ เดี๋ยวก่อนแค่เราเปิดไฟได้นะ
พ่อพ่อก็เอาเครื่องอีกเครื่องนึงดิ
อุ้ยชอบกางเกงตัวนี้ อุ้ยอีโด
แล้วเกิดทำอะไรกลางคืนเปิดไฟมันก็
มันไม่เกี่ยวหรอกคิดไปเอง มันแค่การเปิดไฟมันจะเกี่ยวอะไรกับสัญญาณนะ ใส่ได้ปะวะ คิดว่าใส่ได้มั้ง ซื้อ เพียงนับหนึ่งเอาสามสี่ห้าจะไปเก้าสิบ อ้ายได้จ้าพอดีเป๊ะเวอร์ วินับเดี๋ยวก่อน
ก็เราใส่กางเกงสองตัวนี่
วิ เฮ้ยได้ได้แม่ได้ได้ได้ ได้เลยอะโอเคเลย โอเคเลย เดี๋ยวก่อน คำว่าโอเคไม่มีอยู่จริง วิ วิ พี่เบียร์ลืมหนูแล้วอ้ายตายแล้ว
เปีย จะฟังข่าวมึงอีกมึงพูดแค่อะไรนักหนา
ลืมชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะ อิ๋วอิ๋ว ไม่ได้ เฮ้ยตอนนี้ฉันสวยอะชอบ สวย ทำกางเกงใครมาหากางเกงใครมาใส่ก่อน อันนี้ซื้อมาตัวละสี่สิบบาท ตัวนี้ก็ ใช่ เฮ้ยตัวนี้ใส่ได้อยู่ เอาเท่าไหร่เอวเท่าไหร่เล็กแน่เลยกางเกงสวยฉันตัวฉันคนตัวเล็ก วิ ก่อน วิใส่ได้ใส่ได้ อุ้ยได้ตัวเนี้ยได้ ตัวนี้สวย เฮ้ยตัวนี้สวย สวย โอ้ยได้ เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงเอวสูงมาก นี่ก็ได้อยู่ ขาบานคิดถึงพี่เบียร์จำน้องได้ไหมใครวะ คิดถึงปูออกจากโรงพยาบาลยังสวัสดีสามร้อยกว่าคน สี่สิบบาท พบชายตะไกลใครหญิงอีดอก สวัสดีเจ๊เบียร์สวัสดีค่ะ เว้นชอบอ่ะ เว้ยสวย สวย สวยนะครับเออกางเกงตัวนี้สวยนะใส่แล้วแบบ มันจะเป็นขาบาน ขาบาน เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ผ้ามือสองดีมาก ไข่ใหญ่ไปนะ <laughs> พี่นิดอยู่เกาหลียิงให้ตาแตกเนี่ยพี่นิดขอบคุณค่ะพี่นิด กางเกงสีแดงเป็นหัวเพราะฉันดูแล้วว่าฉันใส่ได้ โอ้ยตัวนี้
เหนือกว่าคนทำดีเนื่องจากไปอิงกับผู้มีอำนาจและผู้บังคับบัญชาสนับสนุนสังคมเคยคิดว่าทำไมวันนี้ตำรวจอายุน้อยๆทำไมเลื่อนยศเร็วเหลือเกินแบบก้าวกระโดดทั้งๆที่ตำรวจมีคุณธรรมนะฮะกลับไม่สามารถเลื่อนขั้นได้อ่ะฟังเสียงเขาสักนิดนึงนะฮะ
ฮีนางไข่ ฮีนางไข่
มันเรื่องโซเชียลมีเดียมัน มันเยอะและมันมันมันก้าวไปรุ่นใหม่นะครับ มันก็กำเริบได้เยอะจึงมีเรื่องเหล่านี้ออกมา แต่ก่อนจะไม่ปิดกันมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีก็ออกมารุ่นหนึ่งแล้ว นะครับถึงแม้ว่าเขาก็ทำ
ทีนี้คุณผู้ชมครับผมขออนุญาต
ตัวนี้มันจะแน่น
ท่านหนึ่งหลายท่านก็คงจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะฮะแล้วล่าสุดเจ้าตัวบอกว่ามีข่าวว่าผู้กำกับโจ้ ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านจริงหรือเปล่านะฮะทางด้านของคุณสันทนะประยูรรัตน์นะครับเราต่อสายคุยกันสวัสดีครับคุณสันทนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณสันทนะจริงหรือเปล่าว่าตอนนี้ผู้กำกับโจ้อยู่ที่
ๆตัวนี้สวย
ครับผมทราบว่าทางกองกำลัง
นี่นะ
ประเทศเพื่อนบ้านเรา ได้ได้ควบคุมตัวเขาแล้วส่งมอบให้กับ รอง ผู้บัญชาการผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงข่าว
นี่ได้
ว่าเรื่องการจับกุมตัว แล้วก็จะนำตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยมาร่วมแถลงข่าวด้วย
อันนี้ได้
ซึ่ง เนื่องจากผู้กำกับโจ้เนี่ย เป็นผู้ต้องหาและถูกหมายจับศาลหากมีการจับกุมตัวในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
น่าจะเป็นลักษณะซึ่งน่าต้องเป็นทางการกว่านี้คือจะต้องมีการนำตัวมาที่ชายแดนแล้วก็ส่งมอบกันในเหมือนในคดีทั่วๆไป
ไม่เดียว
แต่ที่ทราบมาก็มีการส่งตัวมาข้ามริมข้ามริมน้ำเมยแล้วก็ส่งกันให้เหมือนเหมือนส่งผักส่งปลาส่งอาหารให้กันส่งเสบียงให้กัน มันก็ค่อนน่าค่อนข้างน่าจะแปลกใจอยู่กับวิธีการ
คือคืออย่างนี้คุณสันนะผมถามเลยคือถ้าสมมติจับแบบเป็นระเบียบเลยนะเพราะว่าเขาโดนหมายจับอยู่มันจะต้องใช้เวลาหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นสมมติว่าอ่ะถ้าอย่างเป็นทางการมันอาจจะต้องใช้เวลาแต่ถ้าสมมติอย่างที่คุณสันนะบอกก็คืออ่ะตกลงกันนะเงียบๆแล้วพาเขาเข้ามาเดี๋ยว เดี๋ยวก็เอามาแถลงข่าวเลยมันจะได้ไม่ต้องเป็นขั้นตอนอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับคือการจับกุมตัวเนี่ยจะจับกุมได้ตั้งในช่วงเวลากลางวัน แต่หากมีการส่งตัวก็ประสานกับ ในส่วนของพื้นที่ แล้วก็ส่งมอบกันก็ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากเพียงแต่พิสูจน์ทราบว่าบุคคลคนนั้นเป็นบุคคลคนเดียวกัน กับที่ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนี่ยได้ออกหมายจับไหมก็นำตัวส่งมอบให้แต่ขณะนี้ทีนี้ในการแถลงข่าวก็คงต้องฟังว่าการจับกุมตัวเนี่ยจับกุมตัวเขาได้ที่
เหนื่อย ไม่ได้ ยัดไม่เข้า
อ่ามันก็อาจจะมีการถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้อาจจะเป็นการ
แต่จะพยายาม ไม่ใส่ได้
ตัดตอนว่า เขาถูกจับกุมตัวเนี่ยในเขตฝั่งไทยตรงไหนอะไรเป็นแบบนั้นแต่ที่ทราบมาก็เป็นเป็นการส่งมอบให้กับท
ทำอีกอย่างเนาะ อยากกินแกงส้มไหมเรา มานะเนื้อใส่ไม่ได้กูใส่
ฝั่งทางด้านฝั่งทาง
มานะ
ไม่บ้านเรา
ผมถามคุณสันทนะเลยในฐานะ
มานะ อยากใส่ หายใจไม่ออกตาย อุ้ยมันอยากใส่นะมันสวยไง
ถ้าเป็นลักษณะถึงขั้นนั้นผมว่าไม่น่าจะใช่เพราะเพราะเพราะอย่างการมารับตำแหน่งผู้กำกับเมืองของผู้กำกับโจ้เนี่ย ผู้กำกับคนเก่าเขาเกษียณ เขาเกษียณอายุราชการ การที่ผู้กำกับโจ้มารับตำแหน่งก็ไม่ได้ไปไปเบียดไปแย่งตำแหน่งอะไรใคร แต่เนื่องจากการมาปฏิบัติหน้าที่แล้วผมก็พยายามจะสอบถาม
เออได้ได้ได้
บอกไม่ค่อยจะได้รับฟังอะไรที่ ดีในส่วนของตัวผู้กำกับโจ้เลยครับ
อืม ไม่ใส่
ว่าอาจพูดง่ายคืออาจจะ มีอะไรที่ ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ถูกไหมฮะ
ใส่ไม่ได้แล้วกูอึดอัด รู้สึกอึดอัดขึ้นบอกไม่ถูก
และจังหวะมาว่าขอความเป็นธรรมหน่อยแต่ในคลิปก็เห็นว่าลูกน้อง
มันแน่น
ทั้งน้ำทั้งท่าให้มันฟังขึ้นนะคะว่าลูกน้องไม่เกี่ยวจริงๆอ่ะ
ผมว่าเขามีปัญหาเรื่องการปกครอง
อีตัวนี้สวยเดี๋ยวคอยดูนะ
เนื่องจากว่าหน่วยงานที่เขาเคยรับราชการมานั้นเขาอาจจะไม่มีกำลังคนในปกครอง ซึ่งซึ่งสามารถเป็นการปกครองเนี่ยมันโดยเฉพาะอย่างพื้นที่ที่เป็น
ยัดเข้าไป
ม่วงมันโดนหลังม่วง
ที่พื้นฐานที่ตำรวจนั้นมันจะต้อง
อืม
ถึงใจลูกน้องด้วยมันไม่ใช่เพียงแค่สั่งสั่งสั่งหรือลงโทษลงทัณฑ์
งานโจ้โดนจับแล้ว
โดนจับแล้วแต่ตำรวจปิดข่าว
เมื่อ ไม่พอใจพวกผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้น
เดี๋ยวข่าวทุ่ง
ตำรวจ
นี่
มันถึงมันถึงมีคลิปหลุดออกมาได้ขนาดนี้
ก็ฟังข่าวเมื่อคืน
กองกำลังอะจริงๆความจริงคือกองกำลังเขาจับได้ แล้วเขาก็
ไม่ได้ไม่ได้
เขาให้ไทยไปรับตัว แต่ตำรวจบอกว่าจับได้ที่ฝั่งไทย
ไม่ได้
อ่า
ตัวนี้สวย
แต่ตำรวจจะออกข่าวว่ามอบตัวถ้ามอบตัวได้ประกันใช่ไหมแต่ถ้าจับตำรวจจับหรือว่าทางนู้นจับตัวได้อะจะไม่ได้ประกันไง มันมันมันมีเหตุผลหลายอย่าง เหมือนว่า ยังไงอ่ะ พยายามหาทางออกให้ผู้กำกับโจ้อะ พูดกันง่ายๆอาจจะได้รับคำคำขอร้องจากภาคหกอ่ะ
แล้วก็ฟังข่าวด่วนเมื่อกี้นี้
ว่า
ว่าไงรู้ป่ะ ตอนนี้ผู้ สอบสวน อยู่ในห้อง
อืม
ที่การเจอสามทุ่มแล้วก็นอน
มันเหนื่อย
แล้วก็แจ้งไปให้ประชาชนรู้
ก็บอกแล้วเขาก็บอกอาจับตัวได้แล้วก็ตำรวจคุมตัวไว้ไง
อืม
ห้องครอบครัวเอง
อ่า
อุ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะการ เหนื่อย
เออเออ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แหมสามทุ่มใครจะหลับวะ
อุ้ยตายแล้วทุกคน
เดี๋ยวแม่เอายาใส่
อุ้ยสภาพสวยงามเลยอ่ะ วันนี้พ่อค้ามีอะไรมาขาย
ถ้าหมดกำลังทยอยส่งจะเพิ่งเอาของใหม่ใส่เดี๋ยวก็เละ
ไอ้ กินข้าวยังเจ๊กินแล้วครับ
อ๋อตอนนี้
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะที่รัก
เอาเข้ามาแล้วแต่ว่า
อึดอัดหายใจไม่ออกจากใจ
นั่นในในสวนในหลวง
วันนี้พ่อค้ามีอะไรมา มีข้าวต้มมัดมาขาย
อยู่บนชั้นสามนครสวรรค์มันก็ก็ปิดข่าวเนี่ย
นวด นวดนะอยู่ไหนแล้วกูอยู่บ้านกูแล้วอีสา ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหีเลยเนี่ยวิชอบเสื้อตัวนี้น่ารักเบล
ว่าสามทุ่ม
เขาต้องการขู่ ความที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานลักษณะ
เบล หอม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ผิดพลาดกระทั่งถึงชีวิตกับ ผู้ค้ายาเสพติดรายนี้ครับ
คุณสันทนะสมมตินะถ้ากล้องมันไม่หลุดเนี่ย คนเป็นลูกน้องจริงๆเนี่ยถ้าเห็นลูกพี่ทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้มอบตัว
มันมีโอกาสจะแย้งได้ไหมมันก็แย้งไปจริงป่ะฮะเดี๋ยววันข้างหน้าถ้ากล้องมันไม่หลุดนะฮะลูกพี่ก็จะจัดการให้ลูกน้องทั้งหมดที่ไม่ยอมฟังไม่ยอมช่วยหิ้วถุงไม่ยอมหิ้วถังน้ำไม่หิ้วผ้าเข้ามามันเป็นไปได้ไหมถ้ากล้องไม่หลุดลูกน้องก็จะซวยด้วยถ้าฝืนคำสั่งนาย
ตัวนี้อีกเออ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เออนี่ได้อยู่สวย
แล้วเพราะคำสั่งคำสั่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันก็ต้องเป็นคำสั่ง
เออสวย
ตามกฎหมาย แต่สิ่งที่เขาจะทำกันเนี่ยเขาก็ทำกันเนี่ย
สวย
เขาจะบอกว่ามันก็ต้องยอมเพราะว่า
นี่สวย
ผู้บังคับบัญชาเขาสั่ง คุณคุณก็ คุณหลบหนีได้นะ คุณจะออกไปจากตรงนั้นระหว่างวินัยกับคดีอาญาที่คุณถูกกล่าวหานะวันนี้
สวย อย่าเพิ่งคิดนะ <laughs> ไปแล้วอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยว่าค่อยมาเมาส์กันบ๊ายบาย ใส่เสื้อแล้วเนอะ ฮัลโหลมาซีสวัสดีค่ะ แม่ด่าแล้วพูดเสียงดังไม่ได้แม่กำลังดูข่าวผัวเขาอยู่ผู้กองโจ้ คือแม่เบียร์นี่แหละเป็นเมียของผู้กองโจ้ที่แท้จริง คืออีกสักพักแม่เบียร์ก็จะโดนคุมหัวไปด้วย <laughs> น่าเหนื่อยกับแม่กูเนี่ย ไปแล้วทุกคน แม่เบียร์เป็นคือแม่เบียร์ติดข่าวผู้กองโจ้มาก สงสัยอยากโดนคุมหัว อยากโดนเจ๊เบียร์ตบค่ะทำคลิปให้หน่อยเดี๋ยวเจ๊ส่งรูปไปให้เดี๋ยวเจ๊ทำรูปไปให้เดี๋ยวเจ๊เอารูปไปให้มึงอันนี้หน่อยเดี๋ยวกูอาบ น้ำโกนหนวดก่อน